ข่าวภาคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ซานโช่เผยถึงตำแหน่งใหม่ในแมนยูและความสัมพันธ์กับทางลุคชอ โดยกันนี้จดอนซานโชปีกตัวใหม่ของทางแมนยูนะครับออกมาเปิดเผยเป็นในๆแล้ว ถึงตำแหน่งใหม่ของตนเองในทัพปีศาจแดง รวมไปถึงความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างทางลุคชอนั่นเองโดยทางจดอนซานโชนั้นเผยเป็นในๆมาว่าเขานั้นสามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่งให้กับทางแมนยูหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมที่พบกับทางยูเครน โดยปีกรายนี้ได้ออกสตาร์ทครั้งแรกของเขานะฮะในยูโร สองพันยี่สิบ หลังจากที่เขาย้ายไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยที่ทีมของทางเกเรตเซาเกตผ่านไปถึงรอบรองชนะเลิศเพื่อจะเผชิญหน้ากับทางเดนมาร์กโดยชนะไป สี่ต่อศูนย์ เหนือยูเครนเมื่อวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเอง โดยงานนี้นะผมซานโชได้ลงเล่นไปเพียงแค่ หก นาทีในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ก่อนรอบก่อนรองชนะเลิศที่กรุงโรม แต่เขาได้ออกสตาร์ทแล้วก็เล่นจนครบ เก้าสิบ นาที ให้กับทัพสิงโตคำรามด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีม ซึ่งทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติได้สำเร็จเป็นครั้งที่สองติดต่อกัน ซึ่งแข้งเวสปีรายนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นปีกขวาให้กับทีมของเกเรตเซาเกตควบคู่ไปกับว่าที่เพื่อนร่วมทีมอีกสองคนของแมนยูอย่างทั้งลุคชอและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ ขณะที่ทางมาคัสแรชฟอร์ดก็ได้ลุกจากม้านั่งสำรองมาลงสนามในเกมนี้อีกด้วยนะ และแม้ว่าซานโชจะออกสตาร์ททางฝั่งขวา แต่บทบาทของเขาก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวฟรี เมื่อเจ้าตัวนั้นบุกเข้าไปในพื้นที่กลางสนาม รวมไปถึงเปลี่ยนหน้าที่กับทางราฮิมสเตอร์ลิงทางปีกซ้าย และเมื่อเขาโผล่ไปเล่นทางฝั่งซ้าย เขาก็ได้ประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพกับทางลุคชอที่อยู่ข้างหลังเขา และก็ทำไปสองแอสซิสต์ให้กับทางทรีไลออนทางนี้ซานโชบอกว่าเขานั้นมีความเข้าใจเป็นอย่างดีกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของแมนยูและเขาก็แฮปปี้ที่จะเปลี่ยนตำแหน่งตลอดทั้งเกม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางนารุโอมนั้นกำลังมองหาในฤดูกาลหน้า โดยเขาบอกกับทางทอล์กสปอร์ตมาว่า ใช่ลุคชอนั่นเป็นเพื่อนที่ดี ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา มาคัสแรชฟอร์ดและแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่เสมอ ดังนั้นคงจะสนุกไม่ใช่น้อยที่แมนยู เรารู้ดีว่าผมและก็บราฮิมนั้น ซึ่งอยู่ตำแหน่งปีกต้องไปที่พวกเขา และก็สร้างพื้นที่สำหรับทางแฮร์รี่เคน ผมคิดว่าเราต้องทำอย่างนั้น และนั่นคือวิธีที่เราทำประตูได้ในคืนนี้ ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากสำหรับทีม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทางแฮร์รี่เคน ผมและก็บราดและผมหรือว่าสเตอร์ลิงนั้น เราสลับกันเล่นอยู่เสมอ เราสามารถเล่นทางฝั่งขวา ซ้าย หรือกลางก็ได้ มันไม่ได้ใช่แค่ปัญหาสำหรับเราทั้งคู่ เราก็แค่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ สมมติว่าเป็นการโต้กลับ ผมอยู่ทางซ้าย เขาอยู่ทางขวา เราก็แค่อยู่ตำแหน่งเหล่านั้น และเมื่อใดก็ตามที่เราต้องการเปลี่ยน เราก็จะเปลี่ยนเลย ชอนั้นมีความยินดีที่ซานโชสามารถแสดงความสามารถของเขาในเกมกับทางยูเครนได้และเขาสมควรได้รับเครดิตมหาศาลสำหรับการออกสตาร์ทของเขาหลังจากที่ถูกใช้งานค่อนข้างจำกัดตั้งแต่เริ่มต้นทัวร์นาเมนต์มาจนถึงวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยยอดเยี่ยมเลยนะผมบอกเขาหลังเกมมาว่านั่นเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นมากมายนักแต่เห็นชัดเจนเลยว่าเขาไม่เคยรู้สึกผิดหวังแต่เขาต้องการจะเล่นเหมือนคนอื่นๆเขาเขาก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักและผมรู้ว่าคืนนี้เขาคว้าโอกาสเอาไว้ได้ เขาแสดงคนอื่นได้เห็นแล้วว่าทำไมเรานั้นถึงซื้อเขาและแน่นอนว่าแม้ว่าผมจะอยู่ในสนามแต่ผมก็ประทับใจในฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างมากเห็นชัดเจนเลยว่าผมตั้งตารอเขาที่จะได้เป็นนักเตะของทางแมนยูและผมจะคอยติดต่อกับเขาเพื่อรักษามาตรฐานที่สูงเอาไว้วันนี้ผมมีความสุขและก็ภูมิใจกับผลงานของเขาจริงๆเลยนะ นี่นะผมเป็นว่างานนี้คู่ซีคนใหม่ของทางซานโชคนนี้นะฮะก็ได้ออกมาพูดนะผมและตัวซานโชเองก็ได้ออกมาพูดเช่นเดียวกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เหลือแค่เคลียร์ค่าตัวสื่อเผยวารานโอเคเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนยูเป็นที่เรียบร้อย โดยทาง เอ บี ซี Sport นะผมสื่อกีฬาของสเปนได้ข่าวมาว่าตอนนี้ราฟาเอลวารานปราการหลังเรอัลมาดริด ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนยูได้แล้วทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่รอให้ปีศาจแดงกับทางราชาชุดขาวเคลียร์เรื่องค่าตัวให้ได้อย่างเดียวเท่านั้น โดยทางราฟาเอลวารานกองหลังของมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปนบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามการรายงานของทาง เอ บี ซี Sport สื่อของแดนกระทิงดุนั่นเอง โดยวารานคนนี้ตกเป็นข่าวกับทางแมนยูตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ว่ากันว่าเจ้าตัวนั้นจะหาความท้าทายครั้งใหม่ๆเพราะอยู่กับทางมาดริดตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ขณะที่ทางปีศาจแดงก็กำลังต้องการแก้ไขแนวรับให้แข็งแกร่งขึ้นอยู่พอดิบพอดีหลังจากซีซั่นที่ผ่านมาเสียประตูง่ายจนเกินไปในหลายจังหวะนั่นเอง ทั้งนี้สื่อเจ้าดังกล่าวได้บอกมาว่าบาวารานนั้นจะได้รับค่าเหนื่อยกับทางแมนยูในรายการละ สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทถ้าหากได้ย้ายไปอยู่กับที่นั่นและเขาก็อยากจะให้ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นภายในสองสัปดาห์นี้กันอีกด้วยเพื่อจะได้ไปซ้อมกับทีมในช่วงปรีซีซั่นได้อย่างเต็มที่โดยตอนนี้เหลือเพียงแค่รอให้ทั้งสองสโมสรตกลงเรื่องค่าตัวกันให้ได้เท่านั้นโดยเป็นที่เชื่อกันว่ามาดริดนั้นอยากได้เงินขั้นต่ำอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทเพื่อจะแลกกับการขายแข้งวัย สิบแปด ปีรายนี้ แต่แมนยูนั้นไม่อยากจะจ่ายเงินมากถึงขนาดนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณานะฮะถึงเรื่องที่ว่าเดิมทีวารานนั้นเหลือสัญญากับทางราชาชุดขาวอยู่แค่ปีเดียวเท่านั้น นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดลี่สตาร์เผยผียินดีจะปล่อยดอนนี่ไปที่ประชันนะ โดยทางเดลี่สตาร์สื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมจะปล่อยตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปเล่นกับทางมาดริดในเงื่อนไขซื้อตัวราฟาเอลวารานคนนั้น โดยมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์นั้นย้ายมาค้าแข่งกับทางปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์จากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่ไม่อาจจะเอาชนะใจนฤอมได้เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมาอดีตแข้งอัศวินสีส้มหลายรายต่างก็พากันเชียร์ให้นักเตะย้ายสโมสรใหม่ ก่อนหน้าที่จะย้ายมาค้าแข้งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะแข้งวิสีปรายนี้ก็ถือเป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของราชชุดขาวอยู่แล้วแต่ด้วยปัญหาทางการเงินของสโมสรทำให้ไม่พร้อมจะจ่ายค่าตัวดังกล่าวทำให้ชวดไปจากการรายงานก่อนหน้านี้ทางแมนยูนั้นต้องการดึงบาบรานคนนี้มาร่วมทีมแต่ยังเคลียร์ค่าตัวกันไม่ได้นะฮะซึ่งก็มีการเปิดเผยแล้วว่ามาดริดนั้นก็พร้อมลดราคาค่าตัวโดยขออยู่ที่ฟันเดอร์บิกคนนี้ไปเล่นสัญญายืมตัวได้ไหม ส่วนทางเดลี่สตาร์นั้นอ้างบอกว่าแมนยูก็พร้อมรับฟังข้อเสนอโดยมีค่าธรรมเนียมยืมตัวอยู่ที่สองล้านปอนด์พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่สามสิบห้าล้านปอนด์หลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อีกด้วยครับมานะผมเป็นว่างานนี้ยังไม่ช้ำยังไม่เจ็บออดแอดมากเท่าไหร่นะฮะก็ขายราคาเท่าทุนก็แล้วกันบวกกำไรนิดหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าแลกกับทางบาบรันได้งานนี้แมนยูจบอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับผอ.ไก่ย้ำต้องการรั้งเคนอยู่กับทีมต่อไปจริงๆนะ โดยทางฟาบิโอ ปาราติชีผู้อำนวยการฟุตบอลของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะยืนยันมาว่าต้องการรั้งตัวแฮร์รี่เคนดาวยิงทีมชาติอังกฤษให้อยู่กับสโมสรต่อไปหลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกันเลยทีเดียว โดยเคนคนนี้เคยแสดงความต้องการอยากจะย้ายทีมในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วเพื่อโอกาสในการประสบความสำเร็จหลังรับใช้ทีมมาอย่างยาวนานนับทศวรรษแต่ไม่เคยได้แชมป์ใดๆเลยแม้แต่รายการเดียวโดยดาวยิงทีมชาติอังกฤษคนนี้ได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดูจริงจังไม่ใช่น้อยในการดึงไปร่วมทีมเพื่อทดแทนการจากไปของเซร์คิโอ อาเกโรหัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาที่ย้ายไปร่วมทีมกับทางบาร์เซโลนาโดยทางปาราติชีได้กล่าวถึงดาวยิงกัปตันทีมชาติอังกฤษที่กำลังพาทัพสิงโตคำรามนั้นไล่ล่าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ในเวลานี้บอกว่าเรานั้นต้องรั้งตัวเขาเอาไว้ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นคือเป้าหมายของเรา ผมโชคดีที่ได้นักเตะระดับท็อปมากมายที่จูเวนตุสและผมก็ต้องการ enjoy กับทางแฮร์รี่เคนเช่นเดียวกันเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอดีตผอ.จูเวนตุสที่เพิ่งโยกมารับงานกับทางไก่ดินทองคนนี้ก็ได้กล่าวเอาไว้ครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรดีลของเคนกับทางสเปอร์จะอยู่กันอีกนานแค่ไหนต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนนะติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ